สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ หัวอีเฮาเกาหัวและพูดว่า เจ้าหมายถึงอะไรเก เซียวเซียวจับมือหัวอีเฮาและวางไว้ในมือของหวังตง หลังจากนั้นนางเหลือบมองหัวอีเฮาอย่างดูถูก เจ้าไม่รู้ได้อย่างไร ว่ากระแสหลักเช่นนี้คืออะไร การเป็นเกย์หมายถึงความรักระหว่างชายหนุ่มสองคนไง เจ้า หัวอีเฮาและหวังตงพร้อมกันปล่อยมือออกจากกัน ด้วยเสียงหัวเราะเหมือนระฆัง เซียวเซียวหันหลังกลับและวิ่งทันที นางยังจำต้องปล่อยคุยศรัทธาเก้าหงของนาง และเล่นมันเพื่อลดความเร็วของผู้ชายสองคนที่ไล่ตามนาง ตรงกันข้ามกับความตื่นเต้นที่มีชีวิตชีวาของพวกเขา นิ่งเทียนตื่นขึ้นอย่างช้าๆ หลังจากได้รับการรักษาโดยวิญญาจารย์สายฟื้นฟูระดับสูงในห้องพยาบาล หลังจากตื่นขึ้น นางก็จับศีรษะของนางไว้ในลักษณะที่เหมือนทารกในครรภ์ทันที คลื่นความเจ็บปวดรุนแรงที่เกิดจากสมองของนาง ซึ่งหน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น นิ่งเทียน นิ่งเทียน อู่เฟิงกอดนางอย่างกังวล ในขณะที่หนานหมินอินเอ๋อยืนอยู่ข้างๆด้วยใบหน้าที่งงงวย อาจารย์มู่จินมีสีหน้าเคร่งขรึมขณะที่นางถามอาจารย์ที่เพิ่งรักษานิ่งเทียนว่า เกิดอะไรขึ้นกับนาง อะไรทำให้นางหมดสติ อาจารย์พึมพำตอบ ข้าไม่แน่ใจจริงๆ ดูเหมือนว่าศีรษะของนางถูกกระแทกด้วยวัตถุหนัก จึงทำให้นางมีอาการสมองกระทบกระเทือนอย่างที่เจ้าทราบ สมองเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดในร่างกายของเรา ไม่มีใครสามารถเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับมันได้อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ข้าสามารถคิดได้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บ แต่พลังวิญญาณของนางก็ดูเหมือนจะมีความสามารถในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นปัญหาจึงไม่ร้ายแรงมากนัก นางจะสามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ในเวลาอันสั้น ขอบคุณ หลังจากขอบคุณอาจารย์ มู่จินก็เดินไปที่เตียง หลังจากรู้สึกเจ็บปวดอยู่ครู่หนึ่ง อาการปวดหัวของนิ่งเทียนก็ค่อยๆลดลง และการหายใจของนางก็มั่นคงขึ้นมาก นานมินอินเอ๋อถามมู่จินด้วยเสียงแผ่วเบา อาจารย์มู่เกิดอะไรขึ้น เราแพ้การแข่งขันได้อย่างไร จนถึงตอนนี้นางยังไม่เข้าใจว่าทีมของนางแพ้ได้อย่างไร มูจินมีสีหน้าเคร่งขรึมขณะที่นางนิ่งเงียบ คำถามของนานหมินอินเอ๋อเป็นคำถามที่นางมีอยู่ในใจไม่ใช่หรือ นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาแพ้การแข่งขันอย่างไร แม้ว่านางจะสามารถมองเห็นการแข่งขันทั้งหมดได้อย่างชัดเจนจากเวทีสูง แต่นางก็ไม่สามารถจดจ่อกับรายละเอียดในนาทีนั้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหวังตงใช้ปีกของเขา เพื่อปกปิดหัวอีเห้า และในทางกลับกันเมื่อหัวอีเห้าใช้พลังเห้าตงของพวกเขาเพื่อเปิดใช้งานจิตจู่โจม ตอนนั้นนางมองไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงนิ่งเทียนเท่านั้นที่สามารถระงับข้อสงสัยของพวกเขาได้ แต่นั่นคงเป็นหลังจากที่นางตื่นขึ้น หลังจากผ่านไปหนึ่งเคอ นิ่งเทียนก็ค่อยๆออกจากอาการหมดสติ เมื่อนางลืมตาขึ้น นางอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว อาการปวดหัวของนางได้ลดลงไปมากแล้ว และความคิดของนางก็ค่อยๆกลับมา หลังจากที่อูเฟิงช่วยนางและให้น้ำดื่มแก่นาง สีหน้าซีดเซียวของนิ่งเทียนก็ดีขึ้นทันที หลังจากที่เห็นมู่จิน ซึ่งยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ใบหน้าที่น่ารักของนางก็ปรากฏขึ้นอย่างละอายใจ อาจารย์มู่ เราแพ้แล้ว มู่จินพยักหน้าและกล่าวอย่างอบอุ่นว่า ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจมากนักที่แพ้ในนัดนี้ ไม่เป็นไรเลย ตราบใดที่เจ้ายังปลอดภัย คำพูดของมู่จินทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นในใจของนิ่งเทียน อาจารย์มู่ ท่านเห็นไหมว่าทำไมเราถึงแพ้ เมื่อดูจากอัฒจันทร์ผู้ชม มู่จินตกตะลึง เจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันหรือ นิ่งเทียนวางมือบนหน้าผากและเริ่มตั้งสมาธิ เมื่อข้าช่วยเหลืออูเฟิงเสร็จแล้ว ข้าใช้ทั้งสามการช่วยเหลือของข้ากับตัวเองเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ข้าเห็นแสงสีม่วงทองปรากฏขึ้นตรงหน้าข้าทันที หลังจากที่ข้าทำเสร็จ หลังจากนั้น ดูเหมือนค้อนขนาดมหึมาฟาดที่หัวข้า ข้าก็จำอะไรอย่างอื่นไม่ได้หลังจากนั้น อูเฟิงกล่าวอย่างโกรธเคืองว่า เจ้าสารเลวพวกนั้นร้ายกาจมาก อาจารย์มู่ เราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ มู่จินกวาดตามองนางอย่างเย็นชา แล้วเจ้าคิดจะทำอะไร นี่เป็นเพียงการประเมิน เจ้าคิดว่านี่เป็นสงครามสำนักหรือไง อู่เฟิงก้มศีรษะลงและหยุดพูด แต่นางกำหมัดแน่น ดวงตาของนางเดือดพล่านด้วยความโกรธและความขุ่นเคือง มูจินถามนิ่งเทียนว่า ค่อยๆคิดดูอีกนิด ก่อนที่เจ้าจะหมดสติมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรือไม่ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง นิ่งเทียนก็ตอบว่า แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไร แต่ปัญหาน่าจะเกิดจากวิญญาจารย์หนึ่งวงแหวนนั่น วงแหวนวิญญาณของเขาสว่างขึ้นตั้งแต่เริ่มแข่งจนจบ ซึ่งหมายความว่าเขาเปิดใช้งานทักษะวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ที่เรานึกไม่ถึง แต่ยังคงส่งผลต่อสถานการณ์ของการต่อสู้ ข้าเห็นแสงสีทองกระพริบในดวงตาของเขาอย่างแผ่วเบา ทีมของพวกเขามีวิญญาจารย์สายโจมตีที่แข็งแกร่งมาก เช่นเดียวกับวิญญาจารย์สายควบคุมทั้งสองคน นักเรียนปีหนึ่งคนนั้นมีคุณสมบัติอะไร ถึงสร้างทีมกับสองคนนี้ได้ เขาต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่าง ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการต่อสู้ เขาขัดขวางทักษะวิญญาณของข้า ป้องกันไม่ให้ข้าช่วยเหลืออูเฟิงและนานมินอินเอ๋อ ขณะนั้นศีรษะของข้าก็รู้สึกเหมือนถูกเข็มทิ่มแทง แต่การโจมตีของเขาแข็งแกร่งขึ้นมากในครั้งที่สอง หัวใจของมู่จินสั่นไหว ถูกต้อง นักเรียนใหม่หนึ่งวงแหวนดูเหมือนจะไม่เคลื่อนไหวใดๆ ตลอดการแข่งขัน วิญญาจารย์ที่มีเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสง และวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่นั้น เป็นคนเดียวที่ต่อสู้ แล้วเขามีบทบาทอะไรในทีมของพวกเขาบ้าง ไม่น่าแปลกใจที่โจอี้จะมั่นใจขนาดนั้น นักเรียนใหม่ที่มีวงแหวนวิญญาณสิบปีนั้น ต้องมีความลับบางอย่างแน่นอน หลังจากระงับความขุ่นเคืองในใจของนาง มูจินกล่าวว่า ถ้าเจ้าแพ้ก็คือแพ้ แต่เจ้าควรสรุปประสบการณ์ของเจ้า และใช้มันเป็นบทเรียน ไม่ว่าในกรณีใด เจ้าผ่านการประเมินนักเรียนใหม่แล้ว จะมีการแข่งขันระหว่างเจ้ากับพวกเขาอย่างแน่นอนในอนาคต ดังนั้นสำหรับตอนนี้นิ่งเทียน เจ้าควรพักผ่อนให้เพียงพอ ขอบคุณค่ะอาจารย์มู่ หลังจากที่มู่จินจากไป หนานมินอินเอ๋อก็จากไปเช่นกัน มีเพียงอูเฟิงเท่านั้นที่คอยติดตามนิ่งเทียน แม้ว่าทั้งสามคนจะเป็นทีมเดียวกัน แต่ในความเป็นจริง มีเพียงนิ่งเทียนและอูเฟิงเท่านั้นที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน หนานมินอินเอ๋อเป็นเพียงเพื่อนร่วมชั้นของพวกเขา คุณหนู เราไม่ควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ไอ้บ้านั้นใกล้ทำลายเจ้า เราจะใช้ความแข็งแกร่งของตระกูลหรือไม่ อูเฟิงกล่าวอย่างเกลียดชัง แววตาไม่ยอมแพ้ฉายแววตาผ่านดวงตาของนิ่งเทียน น้องเฟิง อย่าปล่อยให้ความโกรธมาบดบังเหตุผลของเจ้า นี่คือโรงเรียนซือไหลเคอร์ เราจะใช้กำลังของตระกูลเราอย่างบุ่มบามได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้น เราแพ้ในแง่ของความแข็งแกร่งส่วนบุคคล เราไม่สามารถโทษผู้อื่นถึงความพ่ายแพ้ของเราได้ ถ้าเราต้องการล้างความอัปยศนี้ออกไป เราจะต้องทำให้เต็มที่ด้วยตัวเอง ข้าไม่ได้พูดแบบนี้มาก่อนหรือ อีกอย่างอย่าเรียกข้าว่าคุณหนูในโรงเรียนอีก เราเป็นพี่น้องกันที่นี่ ก็ได้ อู่เฟิงตอบอย่างเชื่อฟัง พยักหน้าเบาๆ หลังจากไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง นิ่งเทียนก็พูดว่า ลองดูว่าเราจะหาวิธีดูการแข่งขันของพวกเขาในพรุ่งนี้ได้ไหม ตราบใดที่เราดูพวกเขาอย่างละเอียด ข้าแน่ใจว่าเราสามารถหาเบาะแส ว่าทำไมเราถึงแพ้ได้ พวกเขาไม่ได้อาศัยโชคในการเอาชนะเรา พวกเขาอาศัยความแข็งแกร่ง นักเรียนที่มีวงแหวนวิญญาณสิบปี ดูเหมือนจะชื่อว่าฮั่วอีเฮา เขาเป็นคนที่เราควรให้ความสนใจมากที่สุด เขาอาจเป็นคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ในช่วงเวลาที่เราอยู่ที่ลานด้านนอก โชคดีที่การแข่งขันจัดขึ้นแยกกัน ซึ่งหมายความว่าผู้ชมมีไม่มากนักในแต่ละนัด มีผลให้ทีมของฮั่วอีเฮาไม่ถูกติดตามอย่างใกล้ชิดเกินไป นอกเหนือจากการพิสูจน์ตัวเองแล้ว ทีมของฮั่วอีเฮามีระดับความมั่นใจเพิ่มขึ้น หลังจากทั้งคู่ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ สิบหก ทีมอันดับแรก และเอาชนะหนึ่งในสามทีมที่แข็งแกร่งที่สุด อัคราจารย์วิญญาณไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ท้ายที่สุด พวกเขาเพิ่งเอาชนะทีมที่นำโดยอัคราจารย์วิญญาณไม่ใช่หรือ แม้แต่ทีมที่ร่วมมือกันอย่างนิ่งเทียน ก็พ่ายแพ้ให้กับพวกเขา ดังนั้นความตื่นเต้นในทีมของฮั่วอีเฮาจึงสามารถจินตนาการได้ ในที่สุด ฮั่วอีเฮาก็ทำตามสัญญาของเขากับเซียวเซียว เขาขายปลาตามปกติจำนวน ยี่สิบ ตัวก่อน จากนั้นจึงนำปลาที่เหลือที่เขาซื้อไปที่ป่า และไปปิกนิกกับหวังตงและเซียวเซียว ดำเนินไปจนท้องฟ้ามืด เมื่อทั้งสามกลับหอพักอย่างเงียบๆ ฮั่วอีเฮาและหวังตงไปทำความสะอาดตัวเองก่อน ฮั่วอีเฮารู้ว่าหวังตงค่อนข้างไม่ชอบความสกปรก ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนเป็นชุดเสื้อผ้าที่สะอาด เราจะทำบนเตียงเจ้าหรือบนเตียงข้า ใบหน้าของหวังตงแข็งทื่อ และเขาตอบด้วยน้ำเสียงโกรธเล็กน้อย มันจะตายหรือไงถ้าเจ้าจะเพิ่มคำว่าฝึกฝนเข้าไปด้วย อย่าทำให้มันดูคลุมเครืออย่างนั้นได้ไหม หัวอีเฮาพูดไม่ออก อย่าฟังเรื่องไร้สาระของเซียวเซียวเลย ข้าไม่ได้ชอบเจ้า ข้ายังชอบผู้หญิงสวยๆอยู่ หวังตงถอนหายใจ ทำเตียงใครเตียงมันเถอะ เตียงเจ้าแข็งเกินไป หัวอีเฮาขมวดคิ้ว หยุดเถียงได้แล้ว เรามาทำมันเร็วๆเถอะ หากเราฝึกฝนร่วมกัน ความเร็วในการฝึกฝนของเราจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เจ้าไม่ต้องการที่จะไล่ตามนิ่งเทียนให้ทัน ในแง่ของระดับพลังวิญญาณหรือไง หวังตงยิ้มเจ้าเล่ห์ ใครอยากเถียงกับเจ้ากัน ใครบอกว่าเราไม่สามารถฝึกฝนร่วมกัน ในขณะที่เรานั่งอยู่บนเตียงของเราเองได้ ลากเตียงของเจ้าไปด้านบน และเว้นช่องว่างระหว่างกัน ห้าสิบ เซนติเมตร ด้วยวิธีนี้ เราจะสามารถจับมือกันได้ ถ้าเรายื่นมือออกมา อีกอย่าง เราจะสามารถใช้พื้นที่ที่เหลือเป็นเส้นแบ่งระหว่างข้างห้องของเราได้ หัวอีเฮากรอกตา เจ้าไม่เหนื่อยกับเรื่องพวกนี้หรือไง เจ้าคงไม่ได้หลอกตัวเองอยู่หรอกนะ หวังตงจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่กลมโต และสวยงามของเขา จะทำหรือไม่ทำ ถ้าเจ้าไม่ทำ ข้าจะนอนแล้ว ข้าไม่ใช่คนขยันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า ทำไมข้าถึงคิดที่จะฝึกฝนในตอนกลางคืนกันเล่า ก็ได้ ข้ากลัวเจ้าแล้ว ช่วยไม่ได้ หัวอีเฮาสามารถลากเตียงของเขาไปข้างๆหวังตง และนั่งในท่าขัดสมาธิด้วยเหยียดฝ่ามือออก หวังตงยกมือขึ้นเพื่อประกบกับหัวอีเฮา ทำให้พลังเฮาตงของพวกเขาไหลเวียนไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว การเอาชนะนิ่งเทียนในวันนี้ เป็นครั้งแรกที่พวกเขาลองใช้พลังเฮาตง เพื่อเปิดใช้งานทักษะวิญญาณร่วมกัน เมื่อพวกเขาทำสำเร็จ หัวอีเฮาและหวังตงรู้สึกได้เล็กน้อยว่า พวกเขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนทักษะวิญญาณทั้งหมด ของพวกเขาเป็นทักษะผสานพลังเฮาตงอย่างลับๆได้ เมื่อทั้งสองรวบรวมพลังวิญญาณเพื่อเปิดใช้งานทักษะวิญญาณ มันไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับทักษะผสานที่แท้จริง แต่ก็ยังแข็งแกร่งกว่าทักษะปกติ พวกเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างราบรื่นด้วยเหตุนี้ ในทางกลับกัน การแข่งขันของพวกเขาในวันนี้ทำให้ฮั่วอีเฮารู้สึกถึงพลังเป็นครั้งแรก แต่ระดับการฝึกฝนของพวกเขานั้นต่ำเกินไป พวกเขาทั้งสองต้องฝึกฝนร่วมกัน เพื่อเปิดใช้งานทักษะวิญญาณเพื่อให้ไปถึงระดับของอัคราจารย์วิญญาณ แต่พลังวิญญาณของฮั่วอีเฮายังอ่อนแอเกินไป ถ้าไม่ใช่เพราะจิตจู่โจมของเขา เป็นการโจมตีประเภทจิตวิญญาณ ที่ไม่เหมือนใคร พวกเขาคงจะไม่สามารถชนะการแข่งขันก่อนหน้านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านี้ ผ่านไปเพียงวันเดียว แต่นักเรียนจำนวนมากถูกคัดออกจากการประเมินนักเรียนใหม่แล้ว หลังจากวันที่สองเสร็จสิ้น มีเพียง สิบหก ทีมชั้นนำ หรือนักเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด คนเท่านั้น ที่จะยังคงอยู่ในการประเมินนักเรียนใหม่ของปีนี้ ทุกคนที่มาถึงจุดนี้ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมจากนักเรียนใหม่ในปีนี้ มากจนสามารถถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นที่สุดจากระดับเดียวในทวีปทั้งหมด ในระหว่างการจับสลากสำหรับ สิบหก ทีมอันดับแรก ทีมของฮั่วอีเฮาได้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย สองสาม คน ทีมของหวงชูเทียน ซึ่งพวกเขาพ่ายแพ้ในระหว่างการแข่งขันแบบพบกันหมด ได้เข้าสู่ สิบหก อันดับแรกเช่นกัน ฮั่วอีเฮากระซิบกับหวางตง เจ้าคิดว่าพี่น้องหลานจะต้องพักผ่อนนานแค่ไหน เพื่อให้พวกเขาใช้ทักษะผสานได้อีกครั้ง หวางตงตอบว่า ข้าไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนั้น แม้ว่าพวกเขาจะเป็นฝาแฝด แต่ทักษะผสานของพวกเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ ข้าคิดว่าเป็นเพราะอัตราความเข้ากันได้ของพวกเขา ไม่สูงมากนัก ทักษะผสานของพวกเขายังไม่ระเบิดพอ ความสามารถในการกำจัดคู่ต่อสู้ก็ไม่เร็วนัก แต่พวกเขาไม่สามารถรักษาพลังวิญญาณไว้ได้นาน ถ้าเราได้เจอพวกเขาอีกครั้ง เจ้าไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวเลย ตราบใดที่เจ้าช่วยข้าเปิดใช้งานแสงเทพธิดาผีเสื้อ ข้ามั่นใจว่าจะสามารถทำลายทักษะผสานของพวกเขาได้ ขณะที่พวกเขาพูดคุยกัน พวกเขายังคงสังเกตคู่ต่อสู้ที่เหลืออยู่ ต่อไปณจุดนี้ของการแข่งขัน หัวอีเฮาน่าจะเป็นเพียงวิญญาจารย์หนึ่งวงแหวนที่เหลืออยู่ มีคนมากขึ้นในจุดของผู้ชมในวันนี้ อัฒจันทร์ได้เต็มแล้ว แม้จะยังไม่ได้เริ่มการแข่งขันก็ตาม น่าแปลกที่มีพื้นที่ว่างตรงกลางอัฒจันทร์ กว้างประมาณสามตารางเมตร ชายชราที่มีผมกระเซิง และมีรูเสื้อผ้าของเขา นั่งอยู่ตรงนั้นโดยที่ขาห้อยลงมา เขากำลังดื่มเหล้าจากน้ำเต้าสีม่วงแดง ที่เขาถืออยู่ในมือ นอกจากนั้นยังมีไก่ทอดสองสามชิ้น ยังมีไก่ทอดสองสามชิ้น ที่วางอยู่บนกระดาษทาน้ำมันตรงหน้า เขาถือขาไก่อยู่ในมือ ขณะที่ดื่มและกิน เขาดูมีความสุขอย่างมาก ทุกคนที่ดูการแข่งขันจากอัฒจันทร์ผู้ชม เป็นอาจารย์โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ แต่ยังไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ชายชราคนนี้ ไม่ค่อยถามเขามากนัก หวางเหยียนเดินไปหาชายชราที่แต่งตัวเลอะเทอะ ด้วยความเคารพและกระซิบว่า เฉียนเหล่า ท่านมาแล้ว อืม ชายชราเพียงสูดลมหายใจก่อนจะกินและดื่มต่อไป หวางเหยียนชี้ไปที่สนามด้านล่างและพูดว่า เด็กสามคนที่ข้าพูดถึงอยู่ตรงนั้น เมื่อวาน เมื่อเขาเล่ามาถึงจุดนี้ เฉียนเหล่าโบกขาไก่อย่างอดไม่ได้ และพูดว่า ข้าจะดูเอง ครับ หวางเหยียนก้าวไปด้านหน้าในขณะที่เขาไม่กล้าพูดอะไรอีก หลังจากจับฉลากสิ้นสุดลง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ